ขุดหาสาเหตุเวียร์เบลล่าที่รักไปต่อไม่ได้ หรือเพราะพฤติกรรมฝ่ายชาย เหลือคงไว้แต่สถานะพี่น้องที่หวังดีต่อกันเท่านั้น สำหรับคู่ของเบลล่าราณี ที่ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาพูดผ่านสื่อว่า ได้เลิกรากับอดีตหวานใจอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ ยุติความสัมพันธ์รักเก้าปีลงแล้ว แต่ทั้งนี้แฟนคลับยังคงรอให้เวียร์ออกมาพูดในส่วนของตัวเองบ้าง และลุ้นว่าวันงานอีเวนต์วันที่ สิบสอง ธันวาคม ที่จะถึงนี้ฝ่ายชายจะออกมาพูดอะไรหรือไม่ ล่าสุดชาวเน็ตหลายๆคนได้มีการขุดกระทู้พันทิป ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวถูกเขียนขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เผยถึงลักษณะนิสัยส่วนตัวของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ ความคิดเห็นดังกล่าวนั้นบอกว่า ถึงแม้เวียร์ ศุกลวัฒน์จะไม่เจ้าชู้ แต่ก็ไม่สามารถเลิกนิสัยเดิมๆของตัวเองได้ ทั้งการติดแอลกอฮอล์อย่างหนัก ต้องดื่มทุกวัน หรือการสูบบุหรี่หนักๆ รวมถึงการไปเที่ยวกับเพื่อนๆ หลายๆคนลงความเห็นว่าอดสงสารฝ่ายหญิงไม่ได้ เป็นใครเจอแบบนี้ก็คงต้องเลิก และบอกว่าเรื่องนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เบลล่าต้องอดทนมาตลอด แม้จะบอกให้เลิกกี่ครั้งก็ตาม แต่ฝ่ายชายก็มักจะบอกว่ามันเป็นนิสัยของผู้ชายจะให้เลิกได้ยังไง